คริสต์มาสปีใหม่ช้อปปิ้งที่ไหนดีนะ ถ้าคุณกำลังมองหาที่ช้อปปิ้งใหม่ๆ หรืออยากได้ประสบการณ์ช้อปปิ้งไม่เหมือนใคร บุ๋มแนะนำที่เซ็นทรัล วิลเลจค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็น outlet แห่งแรกในประเทศไทย ที่รวมแบรนด์ดังระดับโลกมากมายในราคาสุดคุ้มค่ะ
ฮิตหน้าหนาวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหรือเครื่องประดับ
ใหญ่อะ
เพื่อนๆจะได้พบกับสินค้าคุณภาพในราคาประทับใจแน่นอนค่ะ นอกจากการช้อปปิ้งแล้ว เซ็นทรัล วิลเลจ ยังมีบรรยากาศที่สวยงามและร่มรื่น เหมาะสำหรับการเดินเล่นและพักผ่อนกับครอบครัวและเพื่อนๆอีกด้วยค่ะ ที่นี่นะคะยังสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นได้ด้วยค่ะ พร้อมไหมคะทุกคน และนี่คือเซ็นทรัล วิลเลจค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ฝากติดตามรับชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ บุ๋มก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะใกล้วันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วนะคะ เราก็จะมาดูของขวัญนะคะ แล้วก็มาช้อปปิ้งให้กับตัวเองด้วยนะ ก็ตอนนี้นะคะ บุ๋มก็มาที่เซ็นทรัล วิลเลจนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ตอนนี้เขามีอัปเดตอะไรบ้าง ตามมาได้เลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ คือทุกๆปีนะเทศกาลคริสต์มาสนะ ก็จะแบบมีการจัดต้นคริสต์มาสตรงนี้นะคะ จะบอกว่าน่ารักมาก เมื่อกี้ก็แบบเก็บรูปถ่ายกับซันตาคลอสของเรานะคะ เพื่อนๆ ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูนะคะ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ร้านที่เราจะไปนะคะ เพื่อนๆ ขอเติมพลังด้วยคาเฟอีนก่อนนะคะ จะบอกว่าง่วงมาก <laughs> คือขอจิบกาแฟแล้วก็ค่อยไปเดินช้อปปิ้งต่อนะคะ เพื่อนๆ ไป
ค่ะที่เซ็นทรัล วิลเลจนะคะ ก็เป็น outlet แห่งแรกในประเทศไทยนะคะ ก็ตั้งอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพื่อนๆ ที่นี่นะคะก็มีร้านค้ามากกว่า สามร้อย ร้านค่ะ จากแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกเลยนะคะ
ปีที่แล้วก็มาช็อปที่นี่นะคะ ก็ได้กระเป๋ารองเท้านะคะ ของ Michael Kors ไปนะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราดูคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเข้าไปข้างใน
ค่ะที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จะพบกับสินค้าแฟชั่นนะคะเครื่องประดับหรือว่าจะเป็นของใช้ในบ้านจากแบรนด์ดังนะคะในราคาที่สุดคุ้มค่ะ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะเราก็ แวะมาดื่มกาแฟนะคะ เราอยู่ที่อเมซอนนะ วันนี้ก็วันเสาร์นะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าออกมาเดินเล่นมาช้อปปิ้งกันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่เนาะ วันนี้ก็แบบว่าเจอทั้งแบบคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะที่มาเที่ยวนะ แผนเหรอจริงๆไม่ได้มีในหัวเลยว่าจะซื้ออะไรบ้างแต่ว่าก็อยากจะเดินดูนะตั้งแต่แรกเลยที่แบบเราเดินผ่านเมื่อกี้ก็จะมี Michael Kors มี Victoria's Secret นะคะแล้วก็มีแบบว่าพวกร้านเครื่องสำอางร้านรองเท้านะจะบอกว่าที่นี่แบบน่าเดินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเริ่มเลยอะไรๆอันดับแรก พี่เจียวกินกาแฟให้หมดก่อน เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะสำหรับร้านแรกที่บุ๋มเข้าไปในวันนี้นะคะก็คือ Bath and Body Works ค่ะ
นอนจาก สี่ร้อยเก้าสิบเหลือ เก้าสิบแปดบาท มันจะต้องเป็นแบบนี้นะคอลเลคชัน นี่ อันนี้ ช่วงคริสต์มาส อันนี้
ค่ะในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทางผลิตภัณฑ์ของร้านนะคะเขาก็จะออกแบบในธีมคริสต์มาสนะคะ แพ็กเกจเนี่ยจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ packaging นี่แบบดูดีนะคะสามารถซื้อเป็นของขวัญได้เลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า สองฟรีสองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีแบบเป็นเซตด้วย อันนี้ก็หอมเหมือนกัน ของ Bath and Body Works นะ ก็เมื่อกี้ก็จะมีแบบว่าโปรซื้อสองแถมสองนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าโปรที่เขาแบบลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของนี่คือแบบหมดเกลี้ยงแล้ว ก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อน เพราะว่าด้านข้างนะคะ ก็จะมีช็อปของ Victoria's Secret นะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกันก่อน
กันเลย
ใช่ติดกันเลย
ค่ะร้านถัดไปนะคะก็คือ Victoria's Secret นั่นเองค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะจุดเด่นของ Victoria's Secret นะคะนอกจากจะมีชุดชั้นในแล้วนะคะที่นี่นะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์ความงามเช่นน้ำหอมโลชั่นเครื่องสำอางนะคะหรือว่าจะเป็นกระเป๋าค่ะมีสินค้าให้เลือกมากมายเลยนะคะแพ็กเกจจิ้งนี่จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมด้วย
เมื่อกี้ก็แบบว่า test ที่เป็นแบบ body mist นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแบบกลิ่นแอปเปิลหอมดีอะกำลังเลือกซื้อของขวัญอยู่นะคะตอนนี้ เลือกไม่ถูกเลยเยอะจริง
ค่ะ คุณภาพและดีไซน์ของชุดชั้นใน Victoria's Secret นะคะ ก็มีคุณภาพสูงนะคะ และดีไซน์ที่สวยงามหรูหราและเซ็กซี่นะคะ
หอม
ทำให้ผู้สวมใส่นะคะมีความมั่นใจและมีเสน่ห์ค่ะ
อยากเป็นสาว Victoria's Secret
โอ้น้องบุ๋มนะ ถ้าเป็นเรื่องของน้ำหอมครีมนะโอ้โหสู้ไม่ถอย เลือกรอไปเลยสองชั่วโมงอืมทำใจ สู้จริงๆสวนทางกับเงินเดือนเลย อดทนนะครับ
เดินเองจะได้ผอม ไม่ถูกอ่ะพี่โจมันเยอะเกิน
นะ
มันเยอะเกิน
โอ้สู้ไม่ถอยเลย
ไม่ถอยจัง
Two hours later.
เมื่อกี้นะคะแบบว่าโปรเยอะมากเลยเพื่อนๆ ก็คือกางเกงในผู้หญิงนะซื้อสองแถมห้านะคะ แล้วก็มีชุดชั้นในนะเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็มีพวกน้ำหอม พวก hand cream พวก body หรือว่าสเปรย์นะคะ ก็ลดราคาเหมือนกันนะเพื่อนๆ จะบอกว่าลดเยอะมาก จัดมาแล้ว
อันนี้คือซื้อสองแถมห้า
ใช่ จะบอกว่า Black Friday ก็ซื้อ อันนี้ก็ซื้อ เดือนนี้สามถุงแล้ววิกตอเรีย คนปวดท้อง เสียงดังพี่โจ
คุณบุ๋มไม่ต้องอวดคุณบุ๋มคุณบุ๋มแค่บอกซื้อก็พอไปเดี๋ยวพาเดินต่อ
ค่ะ เดี๋ยวพาเดินต่อไปดูรองเท้าดีกว่า เพื่อนๆที่นี่นะคะก็เป็นแบบว่าห้าง outdoor เนาะก็คือสามารถนำสัตว์เลี้ยงนะคะมาเดินเล่นได้ ก็จะมีแบบว่าคนแบบพาสัตว์เลี้ยงแล้วก็แบบมาเดินเล่นช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ของที่นี่นะคะก็จะมีทั้งแบบว่าหลากหลายแบรนด์เลยนะคะเพื่อนๆ อย่างเมื่อกี้นะคะที่พาชมนะคะ ก็เป็นแบบว่าร้านที่แบบซื้อของอยู่แล้วเนาะก็จะมีตั้งแต่ตรงนี้ก็จะเห็นนะคะร้านโปโลราฟลอเรนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาคอสเนาะรีวายนี่ก็มีลดราคาเหมือนกันนะคะ MANGO OUTLET ก็มีนะคะเพื่อนๆอื้อหือดูข้างหน้าเขาก็จะแบบบอกเลยว่าแบบลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ นี่โปโลรับโรเลนนะเพื่อนๆ อันนี้ก็กลับมาฮิตอีกแล้ว
ค่ะที่เซ็นทรัล วิลเลจนะคะ ที่นี่นะคะก็เปิดเวลา สิบโมงเช้านะคะ ถึง สี่ทุ่มเลยนะคะเพื่อนๆ สามารถเดินเล่นนะคะ มาเดินช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ
นะอะไร
ร้านไป MANGO OUTLET ดูไหมใช่
แดก
เอ้ยชาแอนคิดที่นี่ก็มี เดี๋ยวไปดูรองเท้าบูทกัน เพราะเราจะไปเที่ยว
ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
สักโค้ดสักตัวไหมโค้ดโค้ดยาว
อ่ะเข้าไปดูสิ
ไปดูอะ
Mango Outlet
เออ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีทริปปลายปีนะคะ อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ก็แวะมาดูได้นะคะที่ Mango ค่ะ เสื้อผ้าที่นี่นะคะก็ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆ อย่างโค้ทตัวนี้นะคะก็ลดเช่นกันค่ะ
นี่นี่สวย ลดนะคะเพื่อนๆ เหลือเก้าร้อยเก้าสิบใส่
ทำไมถึงอยากได้บูธ
อ่าก็เราจะไปเที่ยวไงไปต่างประเทศใส่บูทอากาศหนาวๆ
แสดงว่าปลายปีนี้แผนสถานที่ที่ต้องใช้บูธเหรอคุณบุ๋ม
ใส่บูท อุ๊บอุ๊บเป็นความลับค่ะ ติดตามด้วยนะคะ เนี่ยใหญ่อะค่ะทุกคนก็เดี๋ยวแวะซาบีน่าก่อนนะคะ ที่นี่ก็แบบว่ามีทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของใช้นะคะ ของขวัญเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านี่แบบลดเยอะมากอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะและบุ๋มนะคะก็แวะไปที่ร้าน GIORDANO นะคะเพื่อนๆที่นี่นะคะก็มีแบบเสื้อหนาวขนห่านนะคะตัวนี้นะคะจะบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับใครมีแผนจะไปเที่ยวนะก็
ว้าวไหม
ว้าวสี่
อย่าลืมแวะมาดูนะคะ
ตัวละหมื่นนะลดเหลือประมาณลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดอีกสองพันเหลือแปดพันสามเหมาะกับแบบว่าคนแบบไปแบบหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยอากาศติดลบห้าองศานี่เอาอยู่
คือมันอาจจะเทียบไม่ได้แล้วแต่ความชอบเพียงแต่ว่าตัวนี้ที่เราไปดูราคาหมื่นกว่าบาทลดเหลือแปดพันกว่านี่ก็คือเป็นทั้งขนฟาน
ใช่เทียบไม่ได้ ใช่ ขนห่าน
นะอยู่ต่ำสุดได้คือลบห้าองศาซีนะแล้วก็ข้างในมีแผ่นกันความร้อนนี่ครับกับเป็น
ใช่ อืม
Heattech ในตัว
อืมจริงแล้วก็แบบมีสายด้วยอะไรอย่างงี้
อ่าโอเคต่อ
หนูอยากไปอะไรนะอยากไปดูรองเท้าบูท ใช่ค่ะ อยากได้รองเท้าบูท
ที่นี่ช็อปไปนะ ทุกหนึ่งนาทีก็จะมีเครื่องบินบินผ่านตลอดเวลา
ใช่ เพราะว่าที่นี่นะคะ ก็อยู่ใกล้สนามบินนะ เครื่องบินนี้ผ่านไปผ่านมา
เดินเพลินๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาตอนเย็นนะเพื่อนๆ
ใช่ ของแต่งบ้าน ก็ไปดูไหม ของแต่งบ้าน
ไปไม่พลาดนะนะ
คริสต์มาสเผื่อมี ค่ะเพื่อนๆโปร Boots ที่นี่นะคะ ก็คุ้มมากเลยหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็สามารถแบบว่าขายสินค้ากันได้เลยนะคะ เฉพาะโปรโมชั่นที่แบบว่าบางสินค้าบางรายการที่เขารวมนะคะ เขาก็จะคิดตัวที่แบบราคาแพงกว่า
และนี่ก็เป็น Directory นะคะ ก็สามารถดูได้เลยนะคะว่าเราจะไปร้านไหน
เดินไม่ถึงไหนก็มืดแล้วนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น Aldo แล้วก็มี LYN นะคะ ตรงโซนนี้ก็แบบว่าของช้อปปิ้งเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแบบกระเป๋าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไปเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ ร้านที่บุ๋มแวะเข้าไปนะคะ ก็เป็น LYN นะคะเพื่อนๆ ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จะบอกว่ามีทั้งกระเป๋ารองเท้านะคะ ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ
แต่ละที่ใช้เวลาจริงๆเยอะเหมือนกันลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆ ก็ได้รองเท้ามา ของขวัญรางวัลตัวเอง ถึงซานตาคลอสไม่ให้รางวัลเรา ของขวัญเราเราก็ให้ของขวัญตัวเอง
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนนะคะ ในช่วงคริสต์มาสของ เซ็นทรัล วิลเลจ ค่ะ
มีหลายร้านเลยนะ ร้านกระเป๋า Coccinelle ก็ลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่ก็เป็น accessory นะ อันนี้ก็ลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เราก็มี Swarovski ก็ลดเหมือนกัน ใครอยากหาของขวัญนะคะ ก็แนะนำเลย ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นโค้ชนะคะ โค้ชนี่ต้องให้คุณแม่มานะคะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะ บุ๋มก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินนะคะ สรุปแล้วนะที่นี่นะคะเซ็นทรัล วิลเลจเนี่ยก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจนะคะ ในการที่แบบว่ามาซื้อของเป็นของขวัญนะคะ คือแบบว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่เขาก็จัดโปรโมชั่นเยอะมากลดเยอะกว่าในห้างเลย ก็เป็นแบบว่าที่ที่แบบบุ๋มชอบมามากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญนะคะ ก็แนะนำนะคะที่นี่เลยค่ะ เซ็นทรัล วิลเลจ ค่ะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไป ได้เวลาเนอะ ได้เวลาใช่ไหมคุณบุ๋มอ่ะกล่าวลาเพื่อนๆหน่อย
กินชานมไข่มุกอยู่
ข้างหลังเราเป็นอะไรเนี่ย
เป็นต้นคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆก็ ก็วันคริสต์มาสนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ